วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหารแสลง สิ่งที่เราคุยกันวันนี้เรียนนะคะว่ามันเป็นตามหลักของการแพทย์แผนไทย ดังนั้นค่ะมุมมองอาหารแสลงของแต่ละศาสตร์แต่ละแผนมันจึงมีเหตุผลและก็มีความแตกต่างกัน สำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนดิฉันจะพูดเสมอนะคะว่าไม่แนะนำให้ทานปลาไม่มีเกล็ดที่ผ่านมาหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเพราะอะไรวันนี้เรามาคุยกันค่ะว่าเพราะอะไรปลาไม่มีเกล็ดจึงไม่ควรจะทานสำหรับคนที่มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคผิวหนัง ปลาไม่มีเกล็ด เพราะอะไรจึงไม่ควรทาน สำหรับปลาที่ไม่มีเกล็ดเนี่ยค่ะเช่นปลาดุกปลาสวายปลาไหล เราไม่แนะนำให้ทานเพราะอะไรประการแรกนะคะ ปลาต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นสัตว์หน้าดิน โดยอาศัยจากซากพืชซากสัตว์ ที่อยู่บริเวณผิวดินตรงนั้น ประการที่สองคือปลาไม่มีเกล็ดเนี่ยจะมีเมือกที่ผิวหนังเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาดุกแสดงถึงไอความร้อน ที่มีสะสมอยู่ในตัวปลาที่ค่อนข้างสูงประการที่สามค่ะ เลือดของปลาที่ไม่มีเกล็ดเนี่ย จะค่อนข้างเหนียวแล้วก็หนืด จะจับตัวได้ง่ายเมื่อถูกอากาศ คุณผู้ชมคงเคยสังเกตใช่ไหมคะว่าอย่างปลาดุกเนี่ยค่ะเวลาที่เราไปตลาดเนี่ยเขาสับมาเป็นชิ้นๆจะเห็นได้ว่าเลือดของเขาเนี่ย จับตัวเป็นก้อนได้ง่าย บางทีก็จะเป็นเหมือนเป็นลิ่มๆอยู่ แสดงถึงความเป็นธรรมชาติของเลือดของปลาที่ไม่มีเกล็ดด้วยเหตุผลตรงนี้นะคะจึงแสดงให้เห็นว่ามันมีความร้อน ที่ทำให้ตกค้างอยู่ในเลือดของปลาด้วยเช่นเดียวกันประการที่4ค่ะความเป็นคาวนะคะปลาประเภทอย่างนี้ค่ะปลาที่ไม่มีเกล็ดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความคาวมากแสดงว่ามีกำลังของไอความร้อนอยู่ในตัวปลามากเขาเรียกว่ามีธาตุไฟมากซึ่งธาตุไฟถ้ามีมากเกินไปก็จะไม่ใช่เรื่องดีดังที่เรียนให้ทราบแล้วประการที่5ค่ะ เนื้อปลามีความมันมาก ด้วยความมันของเขานะคะแสดงให้เห็นว่าโดยธรรมชาติของเนื้อปลามันจะมีการเก็บความร้อนเอาไว้แล้วก็จะระอุอยู่ในเนื้อปลานั้นความมันที่อยู่ในตัวปลาหรืออยู่ในมันปลาเนี่ยนะคะมันก็จะระอุด้วยความร้อนอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อปลามีธาตุไฟที่สูง สิ่งที่เรากินลงไปมันจึงซึมซาบเข้าไปในเส้นเอ็นของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกัน ผิวหนังของคนเรานะคะถือเป็นธาตุดิน ซึ่งมันก็ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับระบบเลือดอยู่แล้ว ดังนั้นค่ะเมื่อเรากินปลาที่ไม่มีเกล็ดลงไปมันจึงทำให้ปิตตะในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น การที่เรากินปลาที่มีความคาวนะคะมีความมันมีความร้อนสูง มันจึงทำให้ร่างกายมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่ากำเริบ ดังนั้นค่ะคนที่มีปัญหากรดไหลย้อน ระบบขับถ่ายริดสีดวงทวารโรคผิวหนังและโรคอื่นๆ ถ้าสามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ลำพังเพียงแค่ 4-5 โรคนี้นะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้มันก็จะเป็นการลดปัญหา หรือลดโอกาสที่จะเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยลงได้ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าปกติคนไข้เนี่ยค่ะจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบอยู่แล้ว เมื่ออักเสบก็คือเกิดความร้อนการที่เราเติมความร้อนลงไปคือจากภายนอกเข้าไปในร่างกายในขณะเดียวกันในร่างกายมันก็มีความร้อนบวกรวมกัน2อย่างนี้นะคะมันจึงทำให้โอกาสที่จะเกิดการอักเสบก็เพิ่มขึ้นโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยคืออาการของโรคมันเป็นมากขึ้นก็ได้ สิ่งที่ดิฉันพูดในวันนี้นะคะเป็นเพียงมุมมอง ในทัศนะของแพทย์แผนไทย วันนี้ก็น่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วก็นำความรู้ที่ดิฉันได้นำเสนอในวันนี้ไปพิจารณาแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายเพื่อที่จะให้เรามีสุขภาพที่ดีต่อไปค่ะ